สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมี BMW C400X มานำเสนอกัน คันนี้เป็นรถปี 2020 เลยนะครับ เป็นรถสีเทาลัมโบสีเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็รถสวยมากนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน แล้วก็เจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะครับ แล้วก็วิ่งน้อยด้วย เดี๋ยว ผมให้ดูเลขไมล์ว่ารถปี 20 เนี่ย ผ่านมาแล้ว 4 ปีเนี่ยวิ่งไปกี่กิโล ทะเบียนสวยอยู่นะครับ2ขส29นะครับ สังเกตได้จากดอกยางนะ ขนยางยังอยู่นะ มีล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เบาะสวยกุญแจรีโมทกุญแจสำรองครบ นะครับ มาดูเรื่องของเลขไมล์กันบ้าง เดี๋ยวเราเกะก่อนหายกุญแจ 1,258 กิโล อันนี้มันเตือนคือน้ำมันเบนซินหมดนะ <laughs> เดี๋ยวต้องขับไปเติมน้ำมัน วิ่งได้อีก27 กิโลพอดีขับไปเติมเต็มถัง นะครับ วิ่งน้อยมาก แล้วคันนี้ก็ dynamic หน้าจอแล้วนะครับ ให้มันเป็น ดูรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับ นี่ dynamic หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,258 กิโลไม่แท้ๆ สภาพนี่ผมบอกก่อนเลยว่า สวยใสสวยใสครับ ช่องเก็บของ เปิดใต้เบาะนี่ คู่มือ book service ครบนะครับ อันนี้เป็นสำเนารถนะแต่ผมให้ดูก็ได้ ปึ๊บนี่ เจ้าของเดียวนะครับ ปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าอยู่นะครับ BMW Leasing รถปี 2020 นะครับ นี่ตรงเลยนะครับ BMW C400 GT สีเทา นะครับ รถสวยๆ clean ๆนะครับ เอกสารอะไรครบ ช่องเก็บของก็เพิ่มที่เก็บสัมภาระได้นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าเวลาขับต้องเอาขึ้น เครื่องมือติดรถอยู่ครบ นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายสวยงาม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู นี่เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันขึ้นหนึ่ง message อยู่นี่เพราะว่า ไอ้นี่นะ ระดับน้ำมันเครื่อง เอ้ยน้ำมันเบนซินต่ำ นะครับ ไป service อีกทีเนี่ยเขาโน้ตไว้ว่าวันที่ 4 เดือน 2 ปี 24 ตอน10,000 กิโล แต่ว่ามันวิ่งไม่ถึงนะ ตอนนี้มันวิ่งแค่1,200 กว่าโล ผมก็เข้า service เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นที่เติมน้ำมัน นะครับ น้ำมันเบนซิน รถสวยนะ ไม่มีริ้วรอย ยางสภาพข้างในยังไม่ใหม่อยู่เลย นะครับ จานบิ๊ก ไฟหน้า ชิวด้านหน้า คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกไหมกับรถ1,200 กว่ากิโลต้องบอกว่า 1,200 กิโลเนี่ยเหมือนซื้อรถใหม่แล้วนะครับ ราคาเนี่ยหายไปเป็นเท่าตัว รุ่นนี้ตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยที่ศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิดราคาประมาณ 240,000 กว่าบาทนะเอ้ย 440,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ 249,000 บาท ประหยัดไปเกือบ ประหยัดไป 200,000 บาทได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดนานรถดีๆสวยๆไปไวแน่นอนนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ มันจะมีรอยตรงนี้นิดนึงตรงกุญแจ ไม่รู้สังเกตเห็นไหม มีตรงนี้หนึ่งอาจจะ ให้เด็กให้ลูกนั่งหรือให้เด็กนั่งแล้วอาจจะไปโดนอะไรตรงนี้หรืออาจจะขนของอะไรเงี้ย อาจจะโดนก็มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ นอกนั้นก็สวยหมดชิวเชล กระจกปลายแฮนด์เลยทุกอย่างสวยงามนะครับ รถไม่มีล้มแน่นอน นะครับ ก็สนใจไงติดต่อได้ที่ 0834414111 นะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาเร็วไปเร็ว รถเนี่ยก็เหมือนกัน รถไม่น้อยๆเนี่ย สภาพสวยๆอย่างเงี้ย มาเร็วไปเร็วแน่นอน โอเค สวัสดีที่ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ